สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงการรวมร่างของเนคอสมานะครับ ก็มีคำถามมาเยอะมากนะครับทำไมผมรวมร่างยังไม่ได้ นะครับต้องเข้าใจก่อนว่าเนคอสมาเนี่ยนะครับ มันไม่ได้พัฒนาร่างนะครับ มันคือการมันไป รวมร่างกับคนอื่น นะครับออกมาเป็นแผงคอแห่งสนธยาแล้วก็ปีก แห่งรุ่งอรุณ นะครับ ก็คือมันต้องไปรวมร่าง พอคำว่ารวมร่างมันต้องมีตัวที่จะรวมด้วยก่อน นะครับ อ่ะ มาดูกันนะครับ ก็ มาดูแผงใหญ่ก่อนนะ เนคอสมาเนี่ยรวมร่างกับโซกาเลโอนะครับ ก็จะออกมาเป็นแผงคอแห่งรัตติกาลนะครับ แล้วก็เนคอสมารวมร่างกับ ลูนาอาร่านะครับ จะได้ปีกแห่งรุ่งอรุณนี่นะฮะ แล้วโซ ทั้งไอตัวเนี่ยโซโซนาอาร่ากับ เอ้ย โซกาเลโอกับลูนาอาร่านะฮะหาจากไหน ทั้งสองตัวเนี่ยเกิดมาจากคอสมอกครับ นะครับ คุณต้องหาคอสมอกให้ได้ก่อน นะครับ แล้วพัฒนาร่างเป็นคอสโมม แล้วคอสโมมถึงจะพัฒนาร่างเลือกได้ว่า จะเป็นสิงโตหรือค้างคาว นะครับ โดยพัฒนาคอสมอกเนี่ยไปเป็นคอสโมมใช้ยี่สิบห้า candy แล้วก็คอสโมมไปเป็น เจ้า สิงโตกับ ค้างคาวเนี่ยนะครับจะใช้หนึ่งร้อย candy นะครับต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับ แล้วคอสมอกหาได้จากที่ไหนนะฮะคนเก่าๆนะฮะจะมี quest ชื่อผมจำชื่อภาษาไทยไม่ได้นะครับจะชื่อ A Cosmic Companion นะครับ แล้วถ้า quest ใหม่ซึ่งมาจากงานโปเกมอนโกเฟสนะครับถ้าใครเข้าเล่นจะได้ ภาษาไทยจะชื่อรุ่งอรุณแห่งการค้นพบใหม่ นะครับ A Dawn of New Discovery นะครับไอ้ที่ให้จับ อะไรนะอีมอก้าจับเป็ดจับปูแหละ นะครับ คุณถึงจะได้คอสมอกมานะครับ แล้วจริงๆใน quest ถ้าคนซื้อเนี่ยจะมี quest quest หนึ่งให้เลือกนะครับว่าคุณจะอาบแสงอาทิตย์หรืออาบแสงจันทร์ ก็คือจะให้เลือกว่าคุณจะเอาโซกาเลโอหรือลูนาอาร่าแหละนะครับ อ่ะเนี่ยประมาณนี้อันนี้คือการรวมร่าง นะครับการรวมร่าง แล้วใช้อะไรใช้พลังงานครับ ใช้พลังงานของโซกาเลโอกับลูนาอาร่า นะครับพลังงานพระจันทร์กับพลังงานพระอาทิตย์ นะฮะถ้าคุณต้องการพัฒนาร่างไปตัวใดตัวหนึ่งใช้พลังงาน หนึ่งพัน บวก candy เนคอสมาสามสิบเม็ด แล้วก็ candy คอสมอกอีกสามสิบเม็ด ถึงจะรวมร่างออกมาเป็นตัวนี้กับตัวนี้ได้ นะครับ ออกเป็นไอ้เจ้าสิงโตแสงกับ ค้างคาวแสงเนี่ย นะครับ แล้ว ถ้ารวมแล้วมันจะใช้ stat หรือว่า ไอ วี ของตัวไหนนะฮะมันจะยึดตัวเนคอสมาเป็นหลักเพราะตัวเนคอสมาเป็น main นะฮะเอาตัวนี้มาบวก เปลี่ยนร่างเฉยๆไม่ได้เปลี่ยน stat นะฮะมันยังคงชื่อเนคอสมาอยู่นะครับ อ่ะ ปีกแห่งรุ่งอรุณ นะฮะ แผงคอแห่งรุ่งอรุณเฮ้ไม่ใช่แผงคอแห่งรัตติการปีกแห่งรุ่งอรุณ นะครับยึด stat ทุกอย่างจากเนคอสมาถ้าคุณมีเนคอสมา ไอ วี ร้อย พัฒนาร่างก็จะเป็นสองตัวเนี้ย ไอ วี ร้อยเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันต้องพัฒนาต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วมีคนถามว่า แล้วถ้าผมถอดออกละพี่ผมแยกร่างมันออก ก็แยกได้ นะครับแต่คุณจะรวมร่างใหม่ ต้องใช้พลังงานอีก หนึ่งพัน candy อีกสามสิบเม็ดนะครับ candy ทั้งสองตัวก็คือเริ่มใหม่นั่นแหละถ้าแยกแล้วก็คือเริ่มใหม่ นะครับอ่ะประมาณนี้ นะฮะคอสมอก อาจจะได้คนละสองตัวไหมผมไม่แน่ใจสำหรับคนที่ไม่ซื้อนะเพราะผมซื้อมาโดยตลอดผมจะมีประมาณ สามสี่ ตัว นะสี่ตัวปะแต่ไม่ต้องห่วง นะครับ คุณอย่าลืมว่าคอสมอกยังไม่มี shiny นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมที่จะปล่อย shiny คอสมอกแน่นอน อาจจะเป็น quest หรืออะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณมีคอสมอกเพิ่มครับ พลังงานยังไม่ได้ใช้อะไรก็เก็บไว้ก่อนได้ นะครับอ่ะผมอธิบายประมาณนี้ให้สบายใจกันว่ามันมาแน่นอน คุณได้คอสมอกแน่แล้วเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมี shiny คอสมอกด้วย นะครับ อ่าถ้าเนคอสมาเป็น shiny แล้วรวมร่าง นะครับก็จะเป็น shiny นะเออมันจะยึดตามเนคอสมาเป็นหลักนะส่วนถ้า อ่า ในไอคอสมอก shiny มาก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะว่ามันเป็นยังไงนะครับอ่ะประมาณนี้ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็โพสต์ถามมาได้ยินดีตอบแต่คิดว่าน่าจะตอบข้อสงสัยทั้งหมดแล้วล่ะ นะครับอ่ะประมาณนี้ครับสวัสดีครับ